คุณเล่น Resident Evil แล้วนึกบ้างไว้ว่าใครที่ขี่ยานพาหนะ โดยเฉพาะคนที่ขี่เฮลิคอปเตอร์เนี่ย หลังจากที่ได้ช่วยตัวเอกเสร็จไอ้คนคนนั้นก็จะตายทันที ก็อย่างเช่นแบรดคนที่ได้ช่วยสมาชิกหน่วยสตาร์ตอนจบ หลังจากนั้นมันก็โดนพี่เนมซิสจิ้มตายห่า แต่อย่างน้อยเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่เป็นอะไร เจ้าหน้าที่ตำรวจ2คนที่พาลีออนมาตามหาแอชลีย์ก็ตายห่า ตาย2ตัวพร้อมกันเลย ไม่ใช่นี่หว่าไอเวนตายทีหลัง ลูอิสที่ได้ช่วยชีวิตลีออน แอชลีย์หรือแม้กระทั่งเอดาก็ตายเพราะโดนแซดเลอร์เอากระจูนั้นจิ้มหลัง เอยไม่เอาดีกว่า เอาเป็นว่าเคาเซอร์จิ้มหลังแล้วกัน ตอนนี้ที่ให้ปืนพกชาวากับคริสหลังจากมันออกจากห้องมันก็โดนพวกคนบ้าหรือที่เรียกกันว่ามาจินิน มาจินินแปลว่า วิญญาณร้ายนะครับ เป็นภาษาสวาฮิลิน จับตัวไปสับหัว คนขี่เฮลิคอปเตอร์ของหน่วย BSAA ที่ช่วยเจคกับเชอร์รี่ มีทั้งสองลำพังหมดเลยเพราะว่าเจอเนเมซิสจากประเทศเซอร์เบียเล่นงานเข้า แต่อย่างน้อยเชอร์รี่ก็ได้ขอโทษสมาชิกหน่วย BSAA นะครับ น่ารักจริงๆ
This thing is after you two, ain't it?
I'm sorry. I didn't mean to put you in danger.
Don't sweat it, kid. That's why I get paid the big bucks.
เพียคู่หูใหม่ของคริสหรือเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์ Resident Evil เลยล่ะ ที่เขาได้ช่วยชีวิตคริสนั้นหลายครั้ง แต่ก็นั่นแหละครับ หลังจากที่ช่วยนั้นเขาก็เสียสละตัวเองเพื่อช่วยคริสเป็นครั้งสุดท้าย
I need help here!
เพื่อให้คริสมีชีวิตไปช่วยอีธานสุดกาก อีธานนั้นก็ตายเพราะไม่ใช่เพราะมันกากนะครับ ที่จริงอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่บวกกับคริสอีกยิ่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์การตายอีก 8 เท่าเลย เห็นไหมว่าทุกคนที่ได้ช่วยตัวเอกเนี่ยต้องตายตลอดครับ แต่ว่าคาร์ลอสเนี่ยที่ได้ช่วยจิลออกจากเมืองแรคคูนซิตี้เนี่ยไม่ตายครับ แต่ว่าสมาชิกของมันตายหมดเลย แต่นั่นก็แค่จิลคนเดียวครับ ไม่เห็นมีคริสนั่งอยู่ในเฮลิคอปเตอร์เลย แอชลีย์ที่ได้ช่วยลีออนออกจากกับดักโง่ๆหลังจากนั้นก็แอชลีย์ก็โดนลักพาตัวไปอีกแล้ว เจอกันอีกทีก็ด่านที่ 14 เลย พอถึงด่านที่ 14 เสร็จแล้วแอชลีย์ก็ได้ขี่ลูกตุ้มเหล็กเพื่อเปิดทางไปต่อ
The hole's getting bigger. Almost there.
หลังจากนั้นก็โดนไอแซดเลอร์สะกดจิตทำให้ลีออนต้องแยกทางกับแอชลีย์อีกแล้ว แต่แอชลีย์ก็รอดมาได้เพราะว่าแอชลีย์เป็นนางเอก อีกอย่างลีออนนั้นมีเอดาเผื่อใครไม่รู้นะครับว่าเอดานั้นเป็นคนขี่ยานพาหนะและไม่เคยพังสักครั้งเลยฮานิเกนที่คนช่วยเหลือลีออนที่อาจจะช่วยมันนิดนึงนะคืออย่างเช่นลีออนทำผัดกะเพรามาเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนฮานิแกนก็เติมน้ำตาลให้นิดนึงครับ ไม่ใช่ช้อนชานะครับ เป็นครึ่งช้อนชา นี่ถ้าฮานิเกนจะส่งกำลังเสริมมาให้ลีออนเนี่ยควรจะส่งเป็นกองทัพครับ ไม่ใช่ให้ส่งไอ้ไม้คนเดียว และไอ้ไม้เป็นไงครับ ไอ้ไม้ตายห่าครับ โดนน้องแมลงรังแก น้องหมาที่ได้ช่วยชีวิตลีออนจากการต่อสู้กับบอสตัวเบิ่มไม่ตายนะครับ แต่ว่ามันขับรถเป็นหรือเปล่า
Thanks, bud.
แต่รู้ไหมว่ามีคนใดคนหนึ่งครับที่เขาได้ช่วยชีวิตจิลกับคริส แล้วเขาได้ขี่เรือแล้วก็เฮลิคอปเตอร์แล้วไม่ตาย แล้วคนคนนั้นก็คือ Josh Stone หัวหน้าทีมดาวท่าองค์กร BSAA สาขาแอฟริกาตะวันตก มีลูกศิษย์ที่มีชื่อว่าชีวาโอโลมา ชาวาชีวา หรือคู่หูใหม่ของคริสเลดฟิลด์หรือว่าคริสสนามแดง คู่หูคนที่แล้วก็คือจิลนะครับของคริสอะแต่ว่าตอนนี้จิลโดนล้างสมองโดยเวสเกอร์กับเอ็กเซล่าอยู่ อีกอย่างนะจิลขับรถให้เออร์วินขี่เรือให้ด้วย หลังจากนั้นไอเออร์วินก็ตายหา ชีวาได้ช่วยคริสตามหาจิลและได้ช่วยชีวิตจิลเท่านั้นยังไม่พอครับ ชีวายังได้ช่วยคริสนั้นหยุดยั้งแผนการชั่วร้ายของเวสเกอร์อีก และที่สำคัญครับชีวาสามารถเตะเวสเกอร์จนหน้าทิ่มได้ เก่งมากๆเลยขนาดลูกศิษย์นั่นเนี่ย มาดูซิว่าสมาชิกของทีมดาต้าของอาจารย์ชีวาจะเป็นยังไง อย่างที่ผมบอกนะครับว่า Josh Stone นั้นก็คือกัปตันของทีมดาต้าในเมื่อเป็นทีมนั้นก็ต้องมีสมาชิกใช่ไหมครับ ใช่ครับไม่งั้นจะเรียกว่าทีมได้ไงวะถ้ามีอยู่คนเดียว โดยคริสจะเจอทีมดาต้าเป็นครั้งแรกในด่านที่ 2-1 ที่คริสกับชีวาต้องตามล่าเออร์วิงไม่มีกำลังเสริมเลยนะเพราะว่า BSAA อเมริกาเหนือแม่งกาก ในระหว่างที่ตามหาไอเออร์วินเนี่ยเคิร์กไม่ใช่เคิร์กที่เขียนว่า KURT นะครับนั่นเป็นแฟนของเอลิซานี่เป็น KIUR ตัวละครที่ได้ช่วยชีวิตจิลกับคริสในภาค Revelation 1 ภาค 5 ก็มาช่วยคริสอีกแล้ว แต่ก็น่าจะรู้ดีนะครับ เคิร์กโดนคิดเปเปโอแปลว่าผีเสื้อนะครับ เป็นภาษาสวาฮิลินรังแกจนทำให้เคิร์กนั้นต้องตะโกนคำว่าฟักทอง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ Resident Evil มีคำว่าฟักทอง ภาคแรกที่มีก็คือ Resident Evil Outbreak ครับ แล้วตอนนี้ผมกำลังติดมันด้วย ทำให้ผมทำคลิปนี้ช้าลงช้าลงช้าลงและช้าลง เป้าหมายใหม่ของคริสกับชาวานั้นก็ต้องตามหาเคิร์ก หรือเคิร์กที่โดนย่างแบบไม่ไหม้แต่ชีวากับคริสก็มาช้าไปเพราะว่าตอนนี้เคิร์กนั้นกลายเป็นไหม้ไปแล้ว ทันใดนั่นเองครับมันเป็นกับดักครับคริสกับชาวาโดนเด็กแว้นนั้นล้อมโจมตีคริสกับชาวานี่แทบไม่รอดเลยนะครับแต่โชคดีครับที่ทีมเดลต้าหรือทีมของจอช ทำให้ทีมของจอร์จนั้นได้โชว์ความสามารถของตัวเองครับดูนี่นะครับแม่งยิงโคตรแม่นเลยต่างคนต่างเก็บทีละตัวทีละตัวนะครับจนก็ถึงตัวสุดท้ายครับชีวาทำปืนพังครับทำไม่รู้ทำอีท่าไหนเล่นมาตั้งนานแม่งปืนไม่เห็นพังสักครั้งเลยแต่ทันใดนั้นนะครับ จอร์จได้มาช่วยชีวาก่อนครับเกือบไปแล้วครับทำไมเขาถึงยิงแม่นขนาดนั้นครับเพราะว่าเขาคือลีเจียนครับส่วนทีมดาต้าก็ได้แยกทางกับคริสกับชีวาเพื่อตามหาเออร์วิงผมมาเจอไอ้ตัวไอ้เออร์วิงเสร็จไอ้เออร์วิงก็หนีไปได้ครับเพราะว่ามีหญิงปริศนาเหมือนจะเป็นคู่หูของมันทำให้เออร์วิงนั้นหนีไปได้ แต่ตอนนี้คริสกับชีวาไม่มีรถครับ จอร์จเลยส่งสมาชิกของเขามาหนึ่งคนครับคนนั้นก็ชื่อว่าเดฟไอ้ที่ใส่หมวกที่ชอบพูดว่า
Nice!
เพื่อกลับมาที่ฐานทัพก่อนรวมตัวกันก่อนโดยความเก่งของเดฟนะครับสามารถหนีจากแก๊งเด็กแว้นได้ที่มีแบบมาแบบเป็นร้อยเลยมีสะพานขาดใช่ไหมครับไม่ใช่ปัญหาครับเดฟสามารถอัดในตัดข้ามสะพานและที่สำคัญครับรถไม่ระเบิดด้วยแต่ในระหว่างที่คริสกับชีวากำลังเดินทางกลับมาที่ฐานเนี่ยทีมดาต้าก็ถูกโจมตีด้วยพวกศัตรูครับ ตายหมดเลยครับแต่ทันใดนั้นครับมีเสียงอะไรเสียงดังๆนะครับเสียงดังตูมตามตูมตามทันใดนั้นครับอีตัวพี่บึ้มมาจากไหนก็ไม่รู้ครับแม่งตัวเบ้อเร่อเลยเหยียบไปเดฟมันมาเยี่ยมขนาดนั้นเลยเหรอวะ มองไม่เห็นกันตัวน้อยเลยไงไปสู่สุคตินะครับคุณเดฟแต่อย่างน้อยรถก็ยังอยู่ในสภาพเหมือนเดิมครับทำให้คริสกับชีวานั้นต้องใช้ปืนคันเดิมอันเดิม
Take this!
และรถคันเดิมเพื่อสู้กับไอพี่บึ้มตัวนี้ ยิงจนกว่ามันจะตายแล้วก็มันก็ตายนะครับ แม่งเล่น professional แม่งยากชิบหายเลยฉากนะคราวนี้ก็ไม่มีใครให้ช่วยแล้ว ยกเว้นจอร์จจอร์จหายไปไหน จอร์จคงหนีไปได้ครับ เพราะว่าเขาคือ legend ชีวาอยากจะถอยนะครับ แต่ว่าคริสนั้นไม่ใช่มาที่แอฟริกาเพื่อมาฆ่าคนดำ เอ้ยผมหมายถึง ไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำภารกิจ แต่เขามาที่นี่เพื่อตามหาจิลคู่หูคนเก่าแน่นอนครับ ชีวาไม่ยอมหนีจากคริสแน่นอนครับ เพราะว่าชาวานั้นไม่ขี้บ่นไม่งอแงเลย อาจารย์เขาสอนมาดีไง
We are partners. To the end.
คริสกับชีวาได้เจอจอร์จอีกครั้งในด่านที่ 3-2 ที่จอร์จหนีมาได้เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเขาว่ายน้ำเก่งหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่รู้ๆเขามีชีวิตครับทำให้ชาวานั้นดีใจ
Why did you not retreat? I mean, we are no match for them.
I've got unfinished business.
The hard drive containing data on the BOW experiment had a picture inside. The picture was of Chris's friend.
A friend?
แต่ทันใดนั้นเอง พวกศัตรูก็มาล้อมอีกแล้วครับท่านคริสกับชีวาต้องคุ้มกันจอร์จเพื่อให้จอร์จนั้นแฮกระบบลิฟต์คราวนี้จอร์จจะไม่ได้อยู่ในแค่ใน cutscene แล้วนะครับ คราวนี้จอร์จจะอยู่ใน gameplay ของเราเลย โดยคนเล่นต้องคุ้มกันจอร์จนะครับ อย่าให้ศัตรูฟาดจอร์จได้นะครับ ไม่งั้นจอร์จโดนทีเดียวตายห่าเลย ก็เหมือนตัวเอก Resident Evil คนอื่นนะครับ ที่โดนเรือไฟฟ้าทีเดียวตาย ยกเว้นเจคกับเชอรี่นะ เจอกับเชอรี่มันตานได้ ส่วน skill การเอาตัวรอดเขาก็ ส่วน skill เอาตัวรอดก็ ส่วน skill เอาตัวรอดก็ ส่วนคริสกับชีวาได้เจอเออร์วิงอีกครั้งแต่อีกแล้วครับ เออร์วิงหนีไปได้อีกแล้ว เพราะว่ามีจิวผมหมายถึงหญิงปริศนาคนหนึ่งช่วยเขาไว้อยู่ตลอด ทีนี้มันใช้เรือแล้วเออร์วิงทำไงดีครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับจอร์จได้เจอกับเรือลำหนึ่งครับซึ่งสภาพมันก็ค่อนข้างที่จะคงไม่รอดนะแต่ก็รอดมาได้เพราะว่าจอร์จนั้นเป็นคนขี่ และจอร์จก็คือ Legion ในฉากนี้เขาจะมีคำพูดที่จอร์จนั้นได้เอ่ยออกมา ที่คนเล่น Resident Evil 5 นั้นต้องจดจำตลอดจนถึงวันตายนั่นก็คือประโยคนี้ครับ
Another pipe! Get down!
ในที่สุดพวกพระเอกก็ได้มาเจอกับเรือของไอเออร์วิงแต่ไอเออร์วิงมันมีบอดี้การ์ดครับ มันไล่เรือยิงของจอร์จแต่จอร์จเขาเทพเขาสามารถหลบกระสุนได้ หรือว่าไอห่านั่นที่ยิงมันยิงไม่แม่นวะ คือจอร์จนั้นขี่ไปใกล้ๆครับแล้วคิดก็ปืนพกยิงใส่มันตายง่ายจังวะ ก็เพราะว่าปืนสั้นกระบอกนี้ครับมีพลังพิเศษนั่นก็คือ Critical Hit คริสกับชีวาได้มาเจอกับเออร์วิงตัวเป็นๆอีกแล้ว แล้วมันก็หนีไม่ได้ล้อเล่นครับเออร์วิงได้ฉีดอะไรสักอย่างลงไปที่ตัวของมันครับทำให้มันกลายเป็นปลาหมึกยักษ์ตัวเบ้อเร่อเลยครับ
I just had an extreme
แต่ว่าจอร์จนั้นรอดเปล่าครับ จอร์จไม่ต้องห่วงจอร์จหรอกครับ เพราะว่าจอร์จก็คือ legend ครับ ไม่ต้องห่วงเรือด้วยครับ คันเดิมนะครับ เพราะว่าจอร์จนั้นเป็นคนขี่ คริสกับชีวาได้สู้กับเออร์วิน เออร์วินตายห่าแต่ยังไม่ตายครับ มันทรมานครับ แต่ก่อนที่มันจะตายมันบอกความลับว่า พวกแกหยุดยั้งแผนการของอูโรโบโรสไม่ได้หรอก คริส อ๋อ แกชื่อคริสงั้นเหรอ <laughs> มีอะไรให้น่าขำวะหน้าฉันมันเท่งเถิดเทิงหรือไง งั้นแกลองไปที่ถ้ำนั่นดิคำตอบนั้นรอแกอยู่ในนั้นแหละ แต่แกคงไปไม่รอดอย่างที่ฉันบอกพวกแกกากเกิน และที่สำคัญพวกแกไม่มีเรือให้ใช้ด้วย เฮ้ย นายอย่าดูถูกฉันนะ ฉันมีคู่หูชีวา มีจอร์จเป็นคนขี่เรือ และฉันมีปืนพกที่สามารถบรรจุได้ถึง100 นัด และมี critical อีก และปืนกระบอกนี้ชีวาก็ใช้ด้วยนะ จะบอกให้ อะไรที่อยู่ในถ้ำนั้นคงไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าปืนของฉันแล้วล่ะ โอ้ยพวกล่าสมบัติแห่งซวยเอ้ยอ๋อ พวกแกทำให้ฉันดูแย่อ๋อคริสกับชีวาได้มาถึงที่เออร์วิงบอกเอาไว้ โดยที่มีจอร์จเป็นคนขับเรือ แล้วเรือลำนี้ก็เป็นเรือลำเดียวกันที่ใช้ตั้งแต่ตอนแรก ที่ตามล่าเออร์วิง และสภาพตอนนี้เรือเขาก็สามารถใช้ได้อย่างปกติ แล้วจอร์จก็กลับไปที่ฐานเพื่อไปรายงานว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ส่วนจังหวะนี้คริสกับชีวาก็ต้องทำภารกิจเดินต่อไป เพื่อตามหาคำตอบที่เออร์วิงได้กล่าวเอาไว้ และในที่สุดคริสกับชีวาก็ได้เจอเวสเกอร์
Wesker! You are alive.
This is Wesker.
เอ็กซิล่า และหญิงปริศนา ความจริงก็คือคนนี้ก็คือจิลนั่นเอง คริสพยายามจะช่วยจิลแต่ว่าจิลนั้นเสือกไปต่อยคริสแล้วก็ต่อยกับชีวาอีก แน่นอนครับว่าจิลนั้นไม่ทำร้ายคริสกับชีวาแน่นอนครับ มันเป็นเพราะว่าไอเวสเกอร์นั้นได้ล้างสมองจิลไปแล้ว ทีนี้การต่อสู้สุดมันก็ได้เริ่มขึ้น คราวนี้แฟร์ด้วยนะ2 ต่อ 2 ใช่ไหมจิล แต่ไม่นานนะครับเวสเกอร์ก็หนีไปครับเพราะว่าเขามีเวลาแค่ 7 นาทีหรือว่าเขาหัวร้อนก็ไม่รู้นะ แต่เขาหนีไปแล้ว ปล่อยให้จิลจัดการกับ 2 ตัวนี้คนเดียว คริสก็พยายามที่จะบอกจิลว่านี่แหละคริส ฉันคือคริสไงจำไม่ได้เลยไงฮะจิล แต่คราวนี้จิลเหมือนจะจำได้ครับ แต่ว่าไอเวสเกอร์ได้กระตุ้นจิลให้จิลนั้นลืมไปซะ และคราวนี้จิลก็ปวดแสบปวดร้อนมากครับ เลยต้องแหกอกออกมา เหมือนจะมีอะไรติดอยู่ที่หน้าอกของจิล คริสกับชีวาก็ได้ดึงมันออก แต่ก่อนจะดึงออกมาได้นั้น คริสกับชีวาก็ต้องโยนไข่ทองใส่จิล มันเป็นพิธีโบราณของพวกสมองเน่า และในที่สุดคริสกับชีวาก็ได้ดึงอะไรสักอย่างออกจากหน้าอกของจิลสักที และจิลนั้นก็กลับมาเป็นคนเหมือนเดิม จำคริสได้แล้วก็ได้ขอโทษชีวาที่เตะแรงไปหน่อย
I couldn't control my actions, but God, I was still aware. Forgive me.
It's all right.
จิลได้บอกคริสว่าให้ไปหยุดยั้งแผนการของเวสเกอร์ซะ ฉันจะอยู่ที่นี่เอง ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ฉันปล่อยเธอไว้ที่นี่ไม่ได้นะ คริส นายเป็นคนเดียวที่ทำได้ ไม่เชื่อใจคู่หูของนายงั้นเหรอ โอเคก็ได้ หลังจากนั้นจิลก็สลบไป ไม่ใช่เพราะว่าเป็นเพราะไอ้เครื่องที่ติดอยู่ที่หน้าอกนะครับ เป็นเพราะว่าโดนชีวานั้น กระแทกหัวแรงไปหน่อย จิลได้ถูกปลุกด้วยใครคนหนึ่ง พอจิลตื่นขึ้นมา จิลก็ได้เจอกับคริสร่างที่ตกถังถ่าน ไม่ใช่นะครับนั่นคือจอชนั่นเอง ว่าแต่จอร์จนั้นมาที่นี่ได้ไงเนี่ย แสดงว่าเขาต้องผ่านหมู่บ้านโบราณที่มีคนบ้าแต่งตัวเป็นชาวเผ่าอะไรพวกนี้แม่งเร็วชิบหายเลย ผ่านห้องพิธีกรรมแสงอาทิตย์แห่งซวย ผ่านห้องที่กักขังพวก Licker ตัวเบิ่มเบิ่มเบิ่มผ่านลิฟต์แห่งซวยที่มี U8 คอยเฝ้าอยู่ รู้ไหมครับว่า U8 หายไปไหน ผมว่าจอร์จนั้นเป็นคนฆ่าเองครับ เขาทำได้ไงครับ เพราะว่าเขาคือ Legion ผ่านโรงงานนิวเคลียร์ที่เต็มไปด้วยทหาร พวกทหารนี่ก็มีพวกอาวุธ RPG อะไรมีเต็มหมดเลยครับ ผ่านแมลงสาบยักษ์ และสุดท้ายก็ผ่านลิฟต์แห่งซวยอีกแล้ว และในที่สุดก็ได้มาเจอกับจิล เห็นไหมครับเขาผ่านอะไรมามากมายเลยครับเพราะทำได้ไง เพราะเขาคือ Legion
So what are you doing here?
I'm looking for my comrade Sheva and Chris. Have you seen them?
Yeah, they both went after Wesker. He's on some tanker.
I saw one anchored offshore. Do you know where they are headed?
Yeah, but it's already left. It's too late to get to it now.
It's never too late. I got a helicopter waiting and I'm going after Sheva.
You got room for one more?
<laughs> There's always room for a beautiful lady.
<laughs> I bet you say that to all the girls.
Just the pretty ones. Come on, let's go.
จิลกับจอร์จได้ร่วมมือกันเพื่อเดินทางไปที่เฮลิคอปเตอร์ คือจอร์จเนี่ยได้มีเพื่อนที่มีชื่อว่าดอทเป็นคนขี่เฮลิคอปเตอร์
I'm headed to your position, and I'm bringing a lady.
I don't remember picking up women being part of the mission. Is she cute?
Show some respect. This is Jill Valentine you're talking about.
Good work! Good job! Valentine! Sorry you had to get picked up by that meathead. I'm here for you if you need to talk to a real man.
Calm the chatter, Dogo. Josh out.
เป้าหมายของจิลกับจอร์จนั้นก็ต้องเดินทางไปที่จอดลงเฮลิคอปเตอร์ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปช่วยคริสกับชีวาต่อสู้กับเวสเกอร์ ซึ่งมันอยู่ไกลแสนไกลโดยจิลกับจอร์จเนี่ยต้องผ่านอะไรมามาก
Josh, I'm sorry, but I have to go to the communication facility. There's something I have to tell Chris.
Okay, but don't think you can get rid of me that easily. The chopper is waiting for us beyond the communication facility, so we are heading in the same direction.
Thank you, Josh.
ในขณะนี้นะครับชาวากับคริสนั้นได้อยู่บนเรือของเวสเกอร์แล้ว มาดูการต่อสู้ของจอร์จกันนะครับ คือจอร์จเนี่ยจะมีความสามารถเท่าๆคริสเลย ใช้ปืนเป็นแต่ที่สำคัญเขาจะมีท่าพิเศษครับนั่นก็คือท่า Hammer Blow ครับ ต่อยทีเดียวศัตรูปลิวเลย หรือถ้าหากคู่หูเป็นแบรี่หรือชีวาเนี่ย จอร์จจะใช้ท่า Maximum Strength ครับ ท่านี้นะครับแรงกว่า Hammer Blow 2 เท่าเลยล่ะ แล้วจอร์จยังใช้ท่าศอกมหาชนอีก ท่านี้โคตรแรงนะครับ แรงพอๆกับ Double Knee Drop ของจิลเลยครับ คิดว่า suplex ของลีออนแรง อันที่จริงลีออน suplex แม่งโคตรกากเลย แต่ของจอร์จเนี่ยแรงกว่าลีออนล้านเท่าเลยครับ ใครที่โดนจอร์จ suplex เนี่ยไม่มีใครรอดแน่นอนครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ท่านี้ยังป้องกันการงอกของศัตรูอีก ท่า combo ต่อเนื่องนะครับ จะเป็นท่า Dynamite Kick ครับ แม่งใครโดนทีไม่มีใครรอดแน่เลย โดนทีนี่ตัวระเบิดเลย ส่วนท่า chokeslam ผมหาโอกาสทำไม่ได้วะกลับมาที่เหตุการณ์จิลกับจอร์จดีกว่าครับ พวกเขาต้องผ่านป้อมปืนระเบิด คนบ้าหลายร้อย
Damn it! The bridge is out. Doug, come in. The bridge is out. I'm going to need you to come to us. Not bad at all.
There's a landing pad on roof of the communication facility. Can you meet us there?
Anything for you, Miss Valentine. I'll be waiting with open arms.
He's quite a character.
That's one way of putting it.
Roger.
และในที่สุดก็มาถึงห้องติดต่อสื่อสาร จอร์จได้แฮกระบบเพื่อให้จิลนั้น ติดต่อกับคริสว่าจุดอ่อนของเวสเกอร์นั้นคืออะไร จอร์จกับจิลได้มาถึงลานจอดของเฮลิคอปเตอร์ แต่เหมือนว่าดอสนั้นยังมาไม่ถึงเลย หายไปไหนวะ แต่ทันใดนั้นเองครับ จิลกับจอร์จก็โดนศัตรูล้อม แล้วมันมากันโคตรเยอะเลยครับ ทีนี้ครับ ผมแนะนำให้ฟาร์มกระสุนตรงฉากนี้นะครับ ที่มันจะมีไอ้คนบ้ากำลังยิงใส่เพื่อนอยู่เนี่ย ให้ยืนตรงนี้นะครับ แล้วศัตรูมันจะมากันเรื่อยๆ แนะนำนะครับ ให้ฟาร์มกระสุนให้ได้เยอะที่สุดเลย จอร์จกับจิวก็ต้องยืนอยู่ที่นี่เพื่อรอดอสศัตรูก็มาเรื่อยๆ จิวกับจอร์จนั้นก็ต้องสู้กับพวกคนบ้านี้ครับ เป็นเวลาประมาณเกือบ 8 นาทีครับ จิวกับจอร์จก็ต้องต่อสู้กับพวกคนบ้าจำนวนหลายร้อย เลื่อยไฟฟ้าอีก 2 ตัว แลมโบ้ดำ และมีร่างธรรมดาแล้วก็ร่างแดงด้วยนะ ร่างแดงแม่งอึดชิบหาย และพี่โทรโข่งที่มีบอดี้การ์ดในฉากนี้ครับ ถ้าใครไม่ได้ฟาร์มกระสุนมาบอกได้เลยว่าชิบหายแน่ และผมก็เล่นในระดับ professional ด้วยนะ
Oh, for fuck's sake, I got BOWs flying all over the place. I have to make a detour.
และในที่สุดดอสก็มาถึงครับ จิลกับจอร์จไม่รอช้าครับ วิ่งเข้าไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์แต่ทันใดนั้นเอง จิลก็เกือบโดน RPG ยิงใส่จนทำให้จิลนั้นตัวปลิว แต่ดีครับที่มีจอร์จแบกจิลคนเดียวไม่ได้แน่นอนครับ พี่ดอสเลยมาช่วยยิงคุ้มกัน พอจิลกับจอร์จได้มาถึงเฮลิคอปเตอร์เนี่ยไอ้ดอสมันก็กำลังวิ่งกลับไปครับ แต่ทันใดนั้นเองดอสเสือกโดนลูกหลงครับ RPG ยิงใส่มันเต็มๆ เหลือแต่หมวกกันน็อกต้องทำให้จอร์จนั้นเป็นคนขี่เฮลิคอปเตอร์ แล้วคราวนี้ครับจอร์จไม่รอดแน่ แน่นอน มีจิลอยู่ในเฮลิคอปเตอร์ด้วย ยิงเพิ่มโอกาสตาย ไอคนที่ยิง RPG ใส่ดอสเนี่ย มันเตรียมตัวที่จะยิงนัดที่ 2 ครับ แต่ทันใดนั้นจิลได้โชว์เทพครับ ใช้ปืนกลยิงไปที่หัว แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่ามันลั่นไกลอีกแล้ว มันมาแล้วครับ RPG ครับ แต่ด้วยความเทพของจอร์จนะครับ จอร์จนั้นได้หลบ RPG อย่างสวยงาม เขาทำได้ไงครับ เพราะว่าเขาคือ Legend
Nice flying.
Doug.
He would have done better.
I'm sorry, Josh. He was a brave soldier.
He was.
จอร์จได้ขี่เฮลิคอปเตอร์ไปช่วยเหลือคริสกับชีวาในการต่อสู้กับเวสเกอร์ มาได้ทันเวลามากๆเลย เอเวสเกอร์กำลังอาบน้ำร้อนอยู่คริสกับชีวาได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์แต่ทันใดนั่นเองครับ เอเวสเกอร์ก็ตะโกนว่า โชคดีนะครับที่ดอสนั้นเตรียม RPG 2 อันไว้แล้วเพื่อกำจัดเวสเกอร์ตอนนี้แหละครับเวสเกอร์ไม่มีวันกลับมาได้แน่นอน และนั่นก็คือจุดจบของ Resident Evil ภาค 5 จอชนั้นมีชีวิตอยู่ แล้วเขาก็ได้โบนัสสวยๆ งามๆ และจอชก็ได้ถูกบันทึกใน Guinness Book ว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือคริสกับจิลและมีชีวิตรอด และผมก็ต้องร้องว่า Eternal sleep is where you find true peace.